Yeah. Though they might go right into A.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ NSP Review อีกครั้งนะครับ ครั้งนี้ผมได้เจ้านี่มาครับ ชื่ออ่านว่าอะไรนะ Blot เป็นแก๊ง Terrorcon นะครับ สามารถรวมร่างกันได้กับแก๊งเขา ตัวนี้เป็น Deluxe Class ครับผมนี่ Deluxe Class เป็นของภาค Power of the Prime ตัวนี้นี่หน้ากล่องก็เป็นอย่างนี้เลยครับ มีภาพ art สวยงามนี่เดี๋ยวดูด้านหลังกล่องกันนี่เป็นภาพตอนรวมร่างกันแล้ว เป็น Terrorcon นี่แปลงร่าง8 step เองนี่จากหุ่นยนต์เป็นโหมดสัตว์เนาะตัวนี้เป็นตัวอะไรดูไม่ออก แล้วก็มี Prime Armor มาให้เหมือนทุกทีนะครับโอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า และนี่ก็คือของทั้งหมดที่อยู่ในแพ็กเกจของเจ้า Blot ตัวนี้นะครับผมเป็นสมาชิกแก๊ง Terrorcon นะครับ นี่อันดับแรกก็เป็นนี่ใบแปลงร่างครับผมคู่มือ Terrorcon Blot หรือเปล่านะไม่แน่ใจอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่าหน้าแรกนะครับของคู่มือการแปลงร่างนี้ก็จะเป็นการแปลงร่างจากร่างหุ่นเป็นร่าง BeastMode นะครับ อันนี้แล้วก็มีวิธีการเล่นกับตัว Prime Armor นะนี่ถ้ามีใครมี PrimeMaster สามารถเอามาแปลงร่างแล้วใส่ไปในตัว Prime Armor ตัวนี้ได้นะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นการแปลงร่างเป็นส่วนแขนแล้วก็เป็นส่วนขานะครับ ก่อนเทียบรวมร่างกลายเป็น Abominus นะครับนี่อย่างนี้เลยโอเค แล้วต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ เป็นการ์ดนะ เป็นการ์ดสะสมเนี่ยรูปภาพสวยงามน่าดูเลยเนี่ยรูปวาดสวยเชียวข้างหลังก็จะเป็นนี่เป็นโปรไฟล์เล็กๆน้อยๆนะครับนี่โอเค แล้วก็นี่ส่วนตัวมันนี่เป็น Deluxe Class นะครับเอามาดูเอา Prime Armor กับอาวุธหลบเป็นนิดมาดูความสูงกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Deluxe Class ความสูงก็จะอยู่ที่จึงนี่ครับประมาณ 13 เซนครึ่งนี่นะ 13 เซนครึ่งนะ ส่วนหัวนี่นะครับนี่ตามนี่เลยนี่แล้วก็นี่เรามาดู detail กันก่อนเนาะนี่หัวนี่นี่นะครับ หัวสีม่วงๆนะ มีแว่นใส่ตาเป็นสีแดงๆใส่แว่นนี้หน้าเป็นสีเงินนี่รายละเอียดดีมากเลยครับนี่เห็นไหมนี่ต่างตัวหน้าอกเป็นสัญลักษณ์ Decepticon นะหน้าอกเป็นสีเงินแบบนี้ detail ลงมาค่อนข้างดีมากเลยนะครับนี่ส่วนเอวนี่ส่วนขานี่ครับนี่เห็นไหมทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยรายละเอียดครับส่วนแขนเนี่ยทำมาเป็นกรงเล็บนะตรงนี้นี่เท่มากเลยนี่ตัวนี้ครับผมนะด้านข้างด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับประมาณนี้นี่ ปิดกลวงมาให้ค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ เป็นงานสมัยเก่าสมัยนั้นนะ แล้วก็ดูจุดขยับนะครับหัวเนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ แหงนหน้าได้นิดหน่อยนะครับ นี่นะอย่างนี้ หมุนได้ ตรงแขนนะครับยกแขนได้อย่างนี้ตรงนี้เป็นบอลจอยนะแล้วก็ตรงแขนนี่ก็จะกลวงหน่อยนึงนะครับ นี่ตรงข้อศอกตรงนี้ก็เป็นบอลจอยเหมือนกันนี่ขยับได้แบบนี้หมุนได้รอบ ตรงแขนนี่ก็หมุนได้รอบครับผม นี่นะ อีตรงเนี้ยไอตรงส่วนตกแกนนะครับระวังมันหักด้วยนะเวลาจับเล่นเพราะว่าตรงเนี้ย มันสามารถ กางมาได้อย่างนี้ กางมาได้อย่างนี้ครับผม อย่างนี้กางได้นะ ครับแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ ตรงมือตรงนี้หมุนไม่ได้นะพับออกมาเป็นอย่างนี้ได้ พับได้อย่างเดียวนะครับหมุนไม่ได้นะครับ ส่วนตรงเอวนี่หมุนได้หมุนได้รอบครับผมเอวหมุนได้รอบแบบนี้นี่ ตรงขานะครับยกเตะได้อย่างนี้ครับเตะสุดได้ ไปข้างหลังก็สุดได้ครับผมแล้วก็ตรงต้นขาก็หมุนได้ตรงต้นขาหมุนได้แบบนี้นะ อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้หัวเข่าก็งอได้อย่างนี้ครับผม งอได้แบบนี้ งอได้เลย ตรงข้อเท้านะครับขยับไม่ได้นะครับไม่สามารถขยับได้นะตรงข้อเท้า จุดขยับของเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เอาละแล้วเราก็มาดูตัว Prime Armor กันก่อนดีกว่านะ Prime Armor ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินม่วงแบบนี้ สีตามตัวเลย นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ Prime Armor ก็สามารถแกะ แกะไอตัวที่เป็น ด้านนี้ใส่ตัว PrimeMaster เข้ามาข้างในได้ แล้วก็นี่ตรงนี้ก็เอามาเป็นอาวุธเป็นปืนให้มันถือได้แบบนี้ แบบนี้ได้นี้ได้ครับผม อย่างนี้ สีจะกลืนกับมือไปนิดหนึ่งสีม่วงเดียวกัน นะครับ ส่วน ตรงนี้ มันสามารถ กลับมาเก็บคืนใส่ได้อย่างนี้ เฮ้ย ติดยากนิดนึงอ่ะอย่างนี้แล้วก็สามารถกางเป็นมือมาได้แบบนี้ กางแบบนี้ได้นะครับนี่ มือก็บิดได้อย่างนี้ บิดหมุนได้ อย่างนี้ได้ ตรงนี้ก็พับ มาข้างหน้า ข้างหลังได้แบบนี้นะครับนี่ อ่ะ แล้วก็เป็นอาวุธปืนอันนี้นะครับ นี่ สีน้ำเงินเข้มแบบนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับผม รายละเอียดทำมาค่อนข้างโอเคอยู่นะ ตัวนี้ ครับ แล้วก็มาติดกับเจ้าตัว Blot ยังไงล่ะ ปืนนะครับก็ใส่มือธรรมดาอย่างนี้แหละ ติดได้ปกติอย่างนี้ หรือว่าสามารถเอามาติดตรงหัวไหล่ด้านหลังนี่มันจะมีรูอย่างนี้ใส่ตรงนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ครับผม เห็นไหมเป็นปืนแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ ส่วน มาใส่ข้างนี้กัน ต่อไปส่วน Prime Armor นะครับนี่ ตรงหน้าอกเนี่ยเห็นไหมมันสามารถเปิดได้อย่างนี้เนี่ยจะมีรูอยู่ เสร็จแล้วก็เราก็เอาตัว Prime Armor นะเนี่ยเห็นไหมมันเป็นรูเป็นตัวเนี้ย แกนเนี้ย สามารถพับได้พับมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มือแล้วก็บิด สองข้างนี้ขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็เอาไปติดตรงหน้าอกแบบนี้ครับผม ติดเข้าไปอย่างนี้นะ เข้าไป นี่เรียบร้อยแล้วเป็น Prime Armor แบบชุด โดดร่มอีกแล้วตัวนี้ คือมันเหมือนชุดโดดร่มจริงๆนะที่ตัวไหนที่มี Prime Armor แล้วมาติดหน้าอกเนี่ยมันเหมือนพาราชูท พร้อมโดดร่ม เอาละครับเรามาจับเจ้า Blot แปลงร่างกันดีกว่านะครับอันดับแรกเลยผมต้องขอถอดอาวุธกับ Prime Armor ออกก่อนนะ ถอดพักไปก่อนแบบนี้แล้วก็ปิดหน้าอกคืนแบบนี้จึ๊กเข้าไป ไว้อันดับแรกเลยผมต้องนี่พับมือ เข้ามาก่อนอย่างนี้ อย่างนี้นะครับสองข้างเลยนะทำเหมือนกันพับลงมา นี่แบบนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงหัวไหล่เนี่ยเราดึงออกมาเบาๆนะครับนี่หนึ่งกึกนะหนึ่งกึกเท่านั้นแล้วเราก็นี่ตรงนี้มันจะค่อนข้างบอบบางนะระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็ดันมันขึ้นมาอย่างนี้ให้มันเป็นแบบหัวไหล่แบบนี้นะครับอีกข้างนึงก็ทำอย่างนี้ครับดึงมาเบาๆนะครับหนึ่งกึกเนี่ยถ้าเกิดเราไม่หักมันขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมมันจะ ไหล่มันจะตก เราก็ต้องจับเบาๆนะครับหนึ่ง มาหนึ่งอย่างนี้ ทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ด้านหลังครับผมหันมาตรงหัวด้านหลังที่เป็นเกาะหุ้มอยู่นะครับ เราดึงขึ้นมากลางมาครับผม นี่มันจะเป็นโชคสองจังหวะแบบนี้นะอย่างนี้นะ ดันมาให้สุดแบบนี้นะครับเพิ่มตรงๆนะแล้วก็พับเข้าไปครับเนี่ย พับเข้าไปเลยอย่างนี้กดเข้าไปข้างในร่องนะกดเข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็พับลงมาครับปิดหัวลงมาอย่างนี้ แบบนี้นะครับปิดลงมาเสร็จปุ๊บ ตรงขานะครับเราก็พับ ไปด้านหลังอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้มันจะมีเห็นไหมสลักตรงนี้ นี่สองข้างนะ แต่เราต้องดันตรงนี้ขึ้นไปก่อนให้มันสุดอย่างนี้ นี่มีสลักอย่างนี้ แล้วก็ใส่นี่เห็นไหมมีด้านข้างแบบนี้อย่างนี้ แล้วก็ตรงขาเนี่ยด้านในเห็นไหมมันจะมีตัวสลักตรงนี้ให้ประกบกันอยู่ เนี่ยพอเราดันเข้าไปเสร็จเราก็ดันตรงนี้เข้าไปเสร็จ ปุ๊บอย่างเงี้ย อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะอย่างเงี้ยลงล็อกอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ทั้งสองข้างนะครับอย่างนี้ อย่างนี้นะอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาบีบตรงกลางให้มันเข้าล็อกกันอย่างนี้ บีบอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ ดันขามาครับผม ดันขามาอย่างนี้ทั้งสองข้างนะครับดันออกมา ดันออกมาอย่างนี้ ปุ๊บ แล้วเราก็ตรงเท้านะครับแล้วก็ปรับองศาให้มันได้ที่อย่างนี้ ทั้งสองข้างเลยแบบนี้ นี่ แบบนี้ครับผม เสร็จแล้วก็เริ่มจะเป็นตัวเป็นตนแล้วนะทีนี้เอาปืนครับติดนี่มันจะมีรูเห็นไหมรู5มิลลิเมตร ติดด้านข้างแบบนี้ ใส่เข้าไป นะครับส่วน Prime Armor นี่นะครับนี่ตรงนี้ เราก็ พับให้มันเป็นทรงปกติของมันก่อน เสร็จแล้วเราก็นี่นะด้านหลังมันจะมีรูเห็นไหมแล้วก็เอาเก็บไว้ตรงนี้ก่อน เก็บไว้ตรงนี้ได้ เก็บไว้ด้านหลังนี้ครับผม แบกตู้คอนเทนเนอร์สักอย่างแบกเป้ นี่นะครับเสร็จแล้วครับผม ร่าง BeastMode ของ นี่ตรง Blot ตัวนี้นี่ เอาละครับเรามาดูจุดขยับของเจ้า Blot ตัวนี้กันดีกว่านะครับอันดับแรกเลยดูหน้าตามันก่อนนี่ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย สัตว์อวกาศนะ นี่นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นี่ มีตาแดงๆนะครับนี่ส่วนหน้าอกอย่างนี้ แล้วก็นี่มันก็เป็นหน้าที่มันก็เป็นจมูกรูระบายอากาศแล้วก็มี เป็นคางนะตัวนี้แยกชิ้นมาให้หน้าอกก็จะเป็นสีเงินเงินนะครับก็มีสี เหลืองเหลืองสะท้อนแสงนี่แล้วก็มีตัวนี้ที่เป็น หน้าอกสามารถติดเอฟเฟกต์ได้นะเป็นขนาด5มิลลิเมตรตัวนี้ นะครับนี่ส่วนแขนก็ขยับได้นี่ปกตินะครับ นี่ เป็นกรงเล็บนี่ กรงเล็บ3เล็บนี่อย่างนี้ เท่มากผมชอบกรงเล็บมันมากเลยตัวนี้ นี่นะครับ นี่แล้วก็ส่วนขานะครับขาขยับได้แบบนี้ ได้หน้าซ้ายขวา กลางได้นิดหน่อยกลางได้ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี้ ได้แบบนี้ แล้วก็ตรง ข้อเท้าสามารถ พับได้ประมาณนี้ ก็อย่างนี้กางมาได้ กางออกมาได้อึ๊บ แบบนี้ นี่ครับผม นี่ แบบนี้ครับผมตัวที่เป็นร่าง BeastMode ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เรามาดูข้อดีข้อเสียของเจ้า Blot กันดีกว่านะครับอันดับแรกเลยเรื่องรายละเอียด detail ต่างๆเนี่ยผมก็ต้องขอชมนะครับว่าการทำสีต่างๆเนี่ยทำมาได้ดีครับผมรายละเอียดตามตัวเนี่ยเห็นไหม การเดินเส้นเดินอะไรต่างๆตามตัวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยตรงกรงเล็บตรงอะไรเงี้ย ทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับสวยงามแล้วก็ตรงเนี้ย ตรงกรงเล็บเนี่ย3อันเนี่ย สีไม่เหมือนกันนะเขาแยกสีมาให้เป็นสีม่วงอ่อนแล้วก็สีม่วงแก่ตรงกลางเข้มกว่านิดนึง สังเกตดูน่าจะเห็นชัด ทำรายละเอียดค่อนข้างดีครับจุดขยับถือว่าไม่เลวเลยตัวนี้ สำหรับงานในยุคเก่านะครับเนี่ยถือว่า เป็นจุดขยับที่แบบขยับได้เล่นได้สนุกเหมือนกันนะตัวนี้การขยับต่างๆนานาอย่างเงี้ยตรงขาอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นตัวที่เอาไว้แปลงร่างได้หลายแบบเป็นแขนเป็นขาได้แล้วก็แปลงร่างของมันเองได้เป็น BeastMode เนี่ย มันก็ทำให้ ลูกเล่นจุดขยับต่างๆเนี่ยมันมีข้อจำกัดแต่ว่าถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ detail ตามตัวเนี่ยผมว่าจัดมาให้โอเคเลยนะเนี่ยอยู่ตามตัว เห็นไหมตรงตา Decepticon ทั้งองเนี่ยผมว่า ทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ส่วนขาที่เป็นร่าง Beast เนี่ยเห็นไหมรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับตัวนี้นี่ แบบนี้ด้านหลังก็ไม่ค่อยมีกลวงให้เห็นนะเนี่ยซ่อนกลวงซ่อนอะไรเนี่ยจะมีกลวงก็แค่ตรงแขนเนี่ยตรงช่วงแขนเท่านั้นเองนะครับจุดที่ต้องระวังคือจุดตรงหัวไหล่นี้ครับผมตรงแขนเวลาเราแปลงร่างเป็นโหมดสัตว์โหมดอะไรเงี้ยมันจะต้องดึงออกมานะแล้วก็ต้องพับขึ้นมานิดนึงเนี่ยตรงช่วงตรงแกนตรงเนี้ย มันเป็นอะไรที่ต้องระวังกลัวมันจะหักเหมือนกันนะครับตัวนี้ เนี่ย ส่วนอื่นๆก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผมเพราะ ว่าตัวนี้มันดีมันดูดีมันลงตัวนะครับสำหรับร่างหุ่นนะแต่เป็นร่าง BeastMode เนี่ยผมยังดูไม่ออกเป็นตัวอะไร ใครรู้ช่วยบอกผมทีนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ข้อเสียคือมันมีตัวเดียวแล้วเล่นไม่สนุกครับมันต้องมีพวกมาอีก4ตัว นะครับถึงจะรวมร่างเป็น Abominus ได้ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ถ้าวันไหนผมสามารถหารวบรวมมาได้ครบ ผมจะเอามารีวิวร่างรวมให้ดูนะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมขอ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับผมคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรแล้วมาติดตามดูกันต่อไปนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
Yeah. Though they might already eh?